เรื่องราวนี้ผมได้รับฟังมาจากคนขับรถส่งของคนหนึ่ง ชื่อบีครับ พี่แกเล่าให้ฟังเองเมื่อหลายปีก่อน แกยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่แกเจอกับตัวเองจริงๆ และทุกครั้งที่เล่าสีหน้าพี่แกดูซีเรียสจนไม่มีใครกล้าคิดว่าเป็นเรื่องแต่ง แกเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่แกต้องขับรถส่งของในช่วงดึก เป็นคืนที่ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ แต่สิ่งที่แกเจอมันทำให้แกนั้นจำไปจนตาย คืนนั้นบีได้รับงานด่วนให้ขับรถไปส่งของที่จังหวัดทางภาคเหนือ งานที่เขาคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะเขาทำแบบนี้เป็นประจำ ถนนในเส้นทางนั้นเงียบสงัด ป่าไม้สองข้างทางทำให้ดูวังเวง แกเล่าว่าเวลาประมาณสี่ทุ่มเศษ รถก็วิ่งไปตามถนนที่ไม่มีใครเลย แต่จู่ๆบีก็สังเกตเห็นบางอย่าง แกบอกว่าตอนนั้นไกลๆ เหมือนมีคนยืนอยู่กลางถนน พี่บีชะลอรถเพราะกลัวว่าจะชนคน แต่พอขับเข้าไปใกล้ เงานั้นมันหายไปต่อหน้าต่อตาเลย ตอนนั้นเขาคิดว่าตนน่าจะตาฝาด แต่พอขับไปได้ไม่ถึงสิบนาที แกได้ยินเสียงแปลกๆในรถ มันเป็นเสียงเหมือนคนหายใจเสียงนั้นไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ดังอยู่ในรถค่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนอยู่ข้างหลังแกเลย ตอนนั้นพี่บีไม่กล้าหันไปมองเลย แกพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงจากเครื่องยนต์หรืออะไรก็ได้ แต่เสียงนั้นมันชัดขึ้น ชัดขึ้นทุกวินาที จนสุดท้ายแกก็ทนไม่ไหว ต้องมองกระจกหลัง สิ่งที่เห็นนั้นคือเงาหน้าของใครบางคนครับ แต่หน้ามันไม่ใช่คน หน้าขาวซีด ไม่มีตา ไม่มีจมูก มีแต่ปากที่ยิ้มกว้างจนถึงหู ทำเอาเขาแทบหยุดหายใจตอนนั้น แต่เสียงหัวเราะแหลมๆกลับเริ่มดังขึ้นในรถ พี่บีบอกว่าเขาเหยียบคันเร่งหนีสุดชีวิต หวังให้พ้นจากถนนเส้นนั้น แต่ยิ่งขับ เขากลับรู้สึกว่ารถของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนท้ายรถมีคนนั่งเพิ่มขึ้น แถมยังได้ยินเสียงเหมือนคนพูดคุยกันเบาๆ อยู่ข้างหลัง แกเริ่มท่องบทสวดอะไรก็ได้ที่คิดออก แล้วไม่นานทุกอย่างก็เงียบลง แกขับรถไปจนถึงจุดหมาย แต่ความหลอนยังไม่จบแค่นั้น ตอนเช้าแกบอกว่ากลับมาตรวจท้ายรถ เจอรอยขีดข่วนเต็มไปหมด เหมือนมีใครใช้เล็บขูดอยู่ทั้งคืน หลังจากนั้นแกไม่เคยขับรถเส้นนั้นตอนกลางคืนอีกเลย ไม่ว่างานจะเร่งด่วนแค่ไหน แต่พี่บีเล่าไว้อย่างหนึ่งครับ ที่ทำให้ผมขนลุกจนถึงตอนนี้ แกบอกว่าตอนที่แกเล่าเรื่องนี้ในครั้งแรก แกนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ แกพูดว่าตอนที่แกได้ยินเสียงหัวเราะในรถมันไม่ใช่เสียงของคนเดียว แต่เหมือนหลายๆคนหัวเราะพร้อมกัน พอแกเล่าถึงตอนนี้เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศในห้องเย็นวาบ แกทิ้งท้ายว่าเรื่องบางเรื่องอย่าให้เราเจอกับตัวเองเลย มันน่ากลัวกว่าที่เล่าเยอะ